สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะเช้าวันอังคารวันนี้ ครูพี่เอิงจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง ฤดูฝน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ลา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  ลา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  ปองปองปองตะลุกตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุกตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อย เมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันเลยยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝน ทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มฉ่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye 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 ให้กัน ลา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  ลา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  ปองปองปองตะลุกตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุกตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อย เมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันเลยยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝน ทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มฉ่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye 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 ให้ กัน ปังปังปังตะลุกตุ๊บปัง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปังตุ๊บปังตะลุกตุ๊บปัง เมฆตัวพองลอยลงนภา ลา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  ลอยอยู่บนฟ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแอมมาพร้อมกับฟ้าและฝนเลยนะคะ แต่ยังดีที่ครูแอมมีร่มนะคะ จึงไม่ต้องกลัวเปียก เด็กๆพอจะรู้ไหมว่า วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกัน ฝนตกขนาดนี้คงหนีไม่พ้นฤดูฝนแน่ๆเลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องฤดูฝนค่ะ เมื่อกี้เด็กๆได้ฟังเพลงฉันคือเมฆและเพลงเมฆฝนกันไปแล้วนะคะ ฟังจากเพลงแล้วเด็กๆพอจะรู้ไหมว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาดูกันค่ะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร เริ่มจากวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส แหล่งน้ำต่างๆก็จะมีอุณหภูมิที่ปกติ ไม่ร้อนจนเกินไป แต่ในวันที่แสงแดดจ้า ยิ่งแสงแดดแรงเท่าไหร่ แหล่งน้ำต่างๆก็จะมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้น เมื่อแหล่งน้ำต่างๆมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นร้อนขึ้น ก็จะทำให้เกิดไอน้ำลอยตัวสูงขึ้นบนอากาศ ซึ่งยิ่งสูง ก็จะยิ่งมีอากาศที่เย็น เมื่อไอน้ำไปเจออากาศที่เย็น ก็จะก่อตัวเป็นก้อนเมฆ เมื่อก้อนเมฆ ก้อนใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น อ้วนขึ้น น้ำหนักมากขึ้น ก็จะทำให้ก้อนเมฆพยุงตัวเองไว้ไม่ไหว ส่งผลให้ก้อนเมฆนั้น ตกลงมาเป็นสายฝนค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้การเกิดฝนไปแล้วนะคะ ครูแอมจะชวนเด็กๆไปทดลองการเกิดฝนกับครอบครัวเพียนหน้ากันค่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันกับรายการ BSC Science Center นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองเรื่อง ฝนมาจากไหน ฝนมาจากไหนเนี่ย ไม่รู้ มันมาจากไหนคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ในการทดลองก็มีดังนี้นะคะ
มีอะไรบ้างครับรี
มีขวดโหล
ค่ะ
พร้อมฝา
ค่ะ
น้ำร้อน
น้ำร้อน
และก็น้ำแข็งนะคะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มการทดลองกันเลยไหม
โอเคนะคะ วิธีการทำเนี่ย เราก็จะเอาน้ำร้อนมาเทในขวดโหล มันร้อนมาก
ต้องระวังนะคะ ถ้าเด็กๆทำที่บ้านต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ อ่ะพอละค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
เราก็จะเอาฝาเนี่ยปิดแต่อย่าปิดแบบนี้นะคะปิดอีกด้านหนึ่งใช่ค่ะ
หงายขึ้น ใช่ค่ะ
ขึ้นอย่างนี้นะคะ
แล้วยังไงต่อคะ
เอาน้ำแข็งใส่บนฝาค่ะ
โอเคค่ะสกายเลอร์จะช่วยนะครับ
โอเค น่าจะพอแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาสังเกตกันเลยนะคะ เด็กๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นในขวดโหลของเรา
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเด็กๆจะสังเกตนะคะว่ามีหยดน้ำนะคะเกิดขึ้น เห็นไหมมันเริ่มไหลแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เห็นค่ะ
มันเริ่มไหลแล้วค่ะ นี่หยดน้ำนี้ก็คือฝนนั่นเองค่ะ เริ่มหยดลงมาแล้วค่ะ เด็กๆเห็นไหมเห็นไหม
เห็นค่ะ
ว้าว นี่คือปรากฏการณ์การเกิดฝนนะคะ
เด็กๆได้ดูการทดลองแล้ว ลองทำกับผู้ปกครองดูนะคะ อุปกรณ์หาได้ไม่ยากค่ะ แล้วอย่าลืมถ่ายภาพหรือถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งการทดลองที่เด็กๆทำให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ในฤดูฝนนั้นจะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม จนถึงต้นเดือนตุลาคมค่ะ ในฤดูฝนนั้นจะมีต้นไม้ที่เขียวขจี มีความอุดมสมบูรณ์ และในช่วงฤดูฝนนี้ ชาวนาจะเริ่มดำนาปลูกข้าวกันแล้วค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในฤดูฝน ได้แก่ร่ม เสื้อกันฝน รองเท้าบูท เด็กๆลองดูสิคะว่า เด็กคนไหนที่ไม่ดูแลตัวเองขณะฝนตก ใช่เลยค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ไม่มีอุปกรณ์กันฝนเลย ตัวเปียกไปหมดเลยค่ะ อาจจะทำให้ไม่สบายได้นะคะ ส่วนเด็กคนนี้น่ารักมากเลยค่ะ ใช้อุปกรณ์กันฝนครบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร่ม เสื้อกันฝน และก็รองเท้าบูทด้วยค่ะ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเล่นเกมจับคู่ภาพกับเงากันดีกว่าค่ะ ภาพแรกเป็นภาพรองเท้าบูท เด็กๆลองดูสิคะ ภาพไหนเป็นเงาของรองเท้าบูท ตอบถูกกันไหมเอ่ย ภาพที่2เป็นภาพของก้อนเมฆค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเงาอันไหนเป็นเงาของก้อนเมฆ ตอบถูกกันไหมคะ ภาพสุดท้ายภาพร่มค่ะ เด็กๆลองดูเงานะคะ อันไหนเป็นเงาของร่มค่ะ เด็กๆตอบกันถูกไหมคะ
ค่ะเด็กๆเป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆดูคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูพี่เอิงมี2ชิ้นงานมาให้เด็กๆทำนะคะ ชิ้นงานที่1อุปกรณ์ในการทดลองนะคะเด็กๆอยากรู้ใช่ไหมว่าฝนมาจากไหนเด็กๆลองทดลองดูนะคะอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆ1ขวดโหลนะคะพร้อมฝา2น้ำร้อน3น้ำแข็งนะคะแต่ถ้าหากผู้ปกครองท่านใดไม่สะดวกที่จะ ทำการทดลองก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าหากผู้ปกครองท่านไหนที่สะดวกและมีอุปกรณ์พร้อมนะคะทำแล้วอัดวิดีโอส่งมาให้ในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ ส่วนการบ้านชิ้นที่2นะคะให้นักเรียน เขียนนะคะ เขียนตามตัวอย่างนะคะคุณครูพี่เอิงเขียนตัวอย่างไว้ให้แล้วตัวแรกนะคะ ก อากานะคะนักเรียนก็เขียนตรงช่องที่คุณครูพี่เอิงจุดไว้ให้นะคะต่อไปตัวที่2ส อีสี นะคะครูพี่เอิงจะทำจุดสีดำๆไว้แล้วนะคะในแบบฝึกนักเรียนไปลองทำดูนะคะต่อไปตัวที่3ม อือมือนะคะเด็กๆไปทำตามที่จุดนะคะอ่านด้วยนะคะเวลานักเรียนเขียน ต่อไปป อูปู อ่านพร้อมกันค่ะป อูปู ต่อไป จ เอ เจ จ เอ เจ ต่อไปค่ะ พอแอแพ พอแอแพ ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปนะคะส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยเดี๋ยวครูพี่ยังจะสร้าง อัลบั้มไว้ให้นะคะแล้วเด็กๆส่งกันมานะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันพุธนะคะ